วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับลูกครึ่งที่อยู่สวีเดน ประสบการณ์จริงผ่านครอบครัวเลย ไม่ทราบว่าหลาย ๆ บ้านเจอกันแบบนี้หรือเปล่า โดยการว่าเป็นลูกครึ่งนะคะ มันก็จะแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขาอะนะ อย่างกรณีของเราก็คือพ่อเป็นคนสวีเดนแม่เป็นคนไทย แล้วคราวนี้ลูกก็ไปเจอประสบการณ์ที่โรงเรียนที่เขาเล่าให้เราฟังนะคะ ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เสียใจที่ลูกโดนกระทำแบบนั้น แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก แต่รู้สึกว่าเสียใจแล้วกัน ที่คิดว่าตัวเองไม่รู้ว่าเป็นตัวเหตุเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า ที่ทำให้ลูกโดนแบบนี้นะคะ ลูกรู้สึกว่ามันไม่โอเคเหมือนกัน เรื่องมันก็มีอยู่ว่า เมื่อตอนป หก นะคะ เพื่อนร่วมชั้นของเขาเป็นผู้ชาย พ่อแม่ของเด็กคนนั้นเขาก็เป็นคนสวีเดนแท้แนวนั้นนะนะไอ้เจ้าเด็กคนนั้นอ่ะ มันก็หยิบโทรศัพท์เพื่อนร่วมห้องนะคะ ที่อยู่ในแก๊งเดียวกันกับเด็กผู้ชายคนนั้นนั่นแหละ แล้วก็ส่งข้อความมาหาลูกสาวเรา โดยผ่าน account เพื่อนในแก๊งของตัวเองว่า ไปตุยซะไอ้นิโก ลูกฉันก็ผิวสีอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ด้วยความว่าเป็นลูกครึ่งอะนะ สีผิวก็ต้องต่างจากคนที่นี่อย่างชัดเจนแน่นอน ลูกรู้สึกเสียใจแล้วก็ผิดหวังกับการกระทำของเพื่อนคนนั้นมาก นี่เราเพิ่งจะมารู้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือเด็กเล็กๆอยู่เลยอะประมาณห้าหกขวบได้ประมาณนั้น เรียกลูกเราว่าชิงชอง ก็พร้อมทำอย่างนี้ด้วย ชิงชอง เราก็บอกว่า แล้วก็มีความรู้สึกเราอะมีความรู้สึกว่ามันระแคะระคายว่ามันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าการเหยียดสีผิวหรือเหยียดเชื้อชาติอะไรประมาณนี้ สุดท้ายก็จริงจ้ะ มันเหยียดจริงๆ แล้วตอนนี้เราก็อยากจะรู้ว่า เมื่อไหร่มันจะหมดไปสักทีเพราะกับไอ้เรื่องอย่างนี้ ขนาดอยู่ในประเทศที่แบบว่าการบูลลี่มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร เราก็ถามลูกนะคะว่าลูกรู้สึกยังไง ลูกก็บอกนะคะ ด้วยหน้าเจือนๆว่า แล้วก็หน้าเศร้าด้วยนะ บอกว่า อืม ฉันไม่ชอบที่เขามาทำอย่างนี้กับฉัน แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะแม่ เธอไม่ต้องคิดมาก แต่เราคนเป็นแม่เข้าใจว่าลูกเจออย่างเงี้ยแล้วแบบลูกทำหน้าเจือนอย่างเงี้ย เราก็คิดว่ากูเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะ เลยรู้สึกแบบมันรู้สึกผิดอะ แค่พูดก็อยากจะร้องไห้ แต่ระยะที่ลูกที่แบบว่าพูดกับลูกนะคะ ก็พยายามบอกเขาว่า อ๋อ ไอ้พวกนี้เนี่ย มันอิจฉาลูก ที่เราอ่ะพิเศษกว่าคนอื่น และอีกอย่างมันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูและการซึมซับกับสังคมสิ่งแวดล้อมรอบข้างเขาลูก แม่หวังว่าลูกแม่จะไม่เสียใจเนาะ เขาก็ทำหน้าแบบเศร้าๆเจือนๆ แล้วเขาก็ แต่รู้ไหมคนเป็นแม่นี่แบบ แม่งทุกข์กว่า ขอบคุณที่รับฟังยันจบนะคะ ใครที่มีลูกครึ่ง แล้วก็ลูกเจออย่างนี้ที่โรงเรียนบ้าง มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ แล้วคุณรับมือยังไงกับมัน แล้วคุณรับมือยังไงกับสภาพจิตใจของลูกของคุณ